สวัสดีครับ อี พี นี้ผมมีสมเด็จ พิมพ์ เกศชัยโยนะครับ เป็นพิมพ์ หกชั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ องค์นี้จะเป็นอกตันนะครับ พิมพ์หกชั้นอกตัน ก็พิมพ์ นิยมของวัดเกศชัยโยนะครับ แต่ว่าพระองค์นี้มีลักษณะสภาพ ซ่อมนะครับ ซ่อมเดิมนะครับ ผมได้มาแบบนี้เลยครับ นะครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนิดนึง นะครับ รอยหักหนึ่งท่อนนะครับ เออ รอยหักสองท่อนนะครับ หนึ่งแผลนะครับ นะครับ ดูด้านหลังนิดนึงครับ นี่ครับ รอยเจ้าของเก่าเขาซ่อมเดิมไว้แล้ว นะครับ ชิ้นส่วนอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวดูลักษณะพิมพ์นิดนึง นะครับ การวางแขน นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะ อกตันนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่าอกตัน นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามเลยครับ ผมได้มาลักษณะนี้ครับ ดูนะครับ สวยเลยครับ ดูขอบข้างนะครับ เป็นสไตล์ วัดเกตเลยครับ องค์นี้พระไม่หนานะครับ พระบางนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ลักษณะคล้ายๆฝนหลังเนาะ ก็จะมีลายนิ้วมือหน่อยๆนะครับ นี่รอย รอยหัก ที่เจ้าของเดิมเขาซ่อมไว้แล้วนะครับ นะครับ อีกด้านหนึ่งครับ ขอบข้าง นะ ตามสภาพครับตรงนี้ แต่ผมมองว่าพระองค์นี้ มีโอกาสแท้สูงนะครับ นะครับ เนื้อ ออกโซนเก่ามากเลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นกล้องให้ชมนะครับ นี่ครับ ดูลักษณะเกศ พระผ่านการใช้นะครับ นะครับวงแขน แล้วก็ลักษณะอกตันนะครับ ดูพวกเส้นบังคับพิมพ์ต่างๆนะครับ นะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับขององค์นี้ เก่าชัดเจนเลยครับ นี่ครับที่รอยแผลหัก นะครับรอยหักเดิมครับ ผมได้มาลักษณะนี้เจ้าของเขาคง ซ่อมเอาไว้นะครับ ดูฐานแต่ละชั้นนะครับ ความคมชัด นะครับ นี่ครับฐานแต่ละชั้น เส้นซุ้มต่างๆนะครับ พิจารณาดูเลยครับผม แต่ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านข้าง ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขาเก็บยังไง ใช้ยังไงครับผมก็ไม่แน่ใจ ก็เหมือนมีคราบบุต่างๆนะครับดูด้านหลังครับที่ที่รอยซ่อมนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ พระหักหนึ่งแผลนะครับสองท่อน แต่ว่ายังอยู่ครบนะครับ นะครับสวยงามครับ ดูขอบข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถือว่า สภาพ ก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับอกตัน ถ้าถ้าเป็นอกตลอดก็วงแขนจะไม่เหมือนนี้ครับ จะคล้ายๆครับ นี่ครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ลองติดต่อมาดูครับ ถ้าสภาพสมบูรณ์นี่ก็ ถ้าไปอยู่กับมือเซียนใหญ่ๆก็ต้องมีล้านขึ้นแล้วครับ หลักล้านขึ้นครับ สภาพนี้ก็ต้องมีหลายๆแสนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเปิด ก็มีราคาแบ่งปันกันครับ ครับก็ลองติดต่อมาดูครับ นี่ครับหกชั้นอกตัน ก็ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาดูครับนานๆจะได้พระ ที่แบบสภาพ ที่คิดว่าแท้นะครับใกล้เคียงเลยครับ ไม่แท้ก็ใกล้เคียงแล้วครับ แต่ผมผมไม่ฟันธงนะครับเป็นพระ วัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์อกตัน สนใจก็ลองติดต่อมาดูครับผมทิ้ง เบอร์โทรแล้วก็ให้ ไลน์ ไอ ดี เอาไว้ในช่อง YouTube นี่แหละครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ